เจ๊ค่ะ
เกิดเรื่องไงแล้วเจ๊
มีเรื่องไงสิมาเว้าสู่ฟัง
เรื่องไงอีหยังเดียว
เป็นเรื่องบัตรสีบัตรเทลิงมากเลยค่ะ
บัตรเหลือง
คือจังสี่ดอกค่ะ
อีหยัง
ลูกชายเจนะคะ พูดมันยืนกอดกับลิงอยู่พุ่นค่ะ
มึงอย่ามาหาเว่าลูกไส้กูไปทั่วที่ทั่วแดนเด้อ
มันมากระเทย
หาเว่าไปทั่วหลายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเบิ่งดูเถาเป็นยังไง
สูอย่ามาหาเว่าเด้อลูกกูว่าเป็นนิสัยแบบนั้นดอก อีหยังแล้วมาเนี่ย
เฮ้ย ว่าบอก
มาสูแต่งตัวอีหยังแล้วมาเนี่ยฮะ อุ้ยมีหอดกอริลาเท่า
มีตะลิงบักโขกแม่มาเนี่ย
วิษณุ สูเฮ็ดหยังมาหันฮะ ผู้ใดล่ะเนี่ย ผู้ใดเนี่ยผู้ใด
อรชรจายา
อรชรมาทางไหน บักมังกร บักวิษณุ สูเฮ็ดแบบนี้สูหมายความว่าจังไหน เป็นผู้ชายทั้งสองมายืนกอดกันแบบนี้ฮะ
เท่า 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 เออ
ให้เฮ็ดหยังบัดเนี่ย
เท่า ขอยอยากใส่น้ำหมู
กูเสียผัวไปโผล่นี่มาแล้วซะบ่เหรอ
เออ กูเลืมหาขวามึง
เศร้าเงียบคอยสิเบ้าน้ำลูก บักวิษณุ สูมานั่งกอดกันแบบเนี่ยมาเฮ็ดแบบนี้มันหมายความว่าจังได
ผมมากันกับอรชรครับแม่
ฮะ
ฮะ
บอกไหมลูก มึงบอกไหม
ผมหักกันกับอรชรครับ
เจ้าเสียข่อยไป
เท้าเท้า ให้กระห่วงซอยปะ
มันมาเหลือใจเนี่ยข่อยมักกันพ่อนะเถ่ามันสิมักยังไงผู้ชายกับผู้ชายหากินหัวถูอ้าย
เออ ให้กูถามอีหลีนะสู้เอากันทางได้
เฮ้ยถามเจ้าของนั่น
แม่มึงตี
เอาหกปาก
อีห้าขาไหล
บอกเลย บอกไปเลย
เลิศปะค่ะพี่
กูมาสูนขาแค่บะเนี่ย ปาติโถ ในที่สุดกูกะหูลูกไส้ซัววิปริตผู้ยิ่งมีบ่สนใจมาเอาผัวมาเอาเมียกันเฮ้ยซ้ำทำให้กูขายหน้า แล้วกูจะเอานากูไปไว้ไสฮะ ผู้ยิ่งผู้ยิ่งผู้ยิ่งบอกเอิญมาอย่างมึงเป็นคือว่าเอา สำพ่อละแม่สำพ่อละแม่ สูสนิทกันสนิทสนมกันจนมันมันเกินไปแล้ว
แม่มึงเขาตีแม่ตายมึง <laughs>
มันเกินไปมันเกินไป
นางได้ผิดไปแล้วย้อนความหักมันพาเป็น
นางพนาเถ่านางพนา
ให้เมยาเห็นใจนางอยานายแหน่แข้งหาย
มาบอกว่าเขาหูกูแทบเนี่ย
หากลูกไส้ของเจ้าเอากันมากกระโดดอยู่ บอกให้ยาได้หับผู้ เห็นดีด้วยยานายสร้างต่อน้องเมยาเนาะ
โอ๊ยพนาพนาพนา
มันสิตายจีฮอนไม่ยานน่ะนะ กั้นใจตายแล้วหนาไปที่ดู ขอเสียงกระเทยหน่อยแล้ว
สิมาขอเสียงกับเธออย่างซุ่มใส่คือกับซื้อซุ่มใส่มาคือกับสิงโตตายเท่านี้ห้าขวบมึง
สักคือเพิ่งละเอกไปเลยสัก
คือห้างเพิงนี่ห้าขวบมึง
ขอเสียงกระเทยแม่นบ่
เอาบากู
กูกะสิขอเสียงแม่ยาคือกันขอเสียงแม่ยานะคะ
ขอเสียงไม่ยาเนี่ย
บ่มีพ่อคนบ่มีพ่อคนก็แล้วกันล่ะหน้าเวทีมีแต่กระเทย
เจ้บุญยิ่ง เจ้าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แทนที่เจ้าสิเป็นหูเป็นตาซ้อยข่อยได้เป็นหยังเจ้าขึ้นมาเห็นดีเห็นงานของเขาให้เขาเอากันฮะ
ก็ซ้ำแล้วคอยยัยสึกของว่าจากความเหมือนไม่เป็นหลัง ขอเสียงนะคะ
โอ๊ยจะเป็นกูรับบ่ได้กูรับบ่ได้ ซุ้มผู้ชายมันบ่มีหี
อ้ายนะมัน มันแบบ ขี่มามีคุณค่ะ
โอ้ยเขาว่าตัวอีฮะ
เขาว่ากระเทยบ่มีหีมึงมีหีมึงห้องหาสแตกอย่างอีปอบ
เอื้อย
เอา กูกับปกป้องสูนได้เลยสามสิบสหกสเก็บก้นนี่แหละ
เอื้อยบุญยิ่ง
บ้าติเธอ
เอื้อย
หนังลานออชอน
เดี๋ยวอรชอนขอเอาเงินที่ไปประกวดมา มอบให้กับแม่ยา ที่ได้อาศัยไพ่เพิงอยู่บ้าน
ออกมา ค่าบ้านค่าซองกูค่าน้ำค่าไฟกูสูงมาเปลี่ยนมาเปลี่ยนบ้านกูอยู่เนี่ยเอาแล้วเท่านะ
บ่ต้อง
เอา เนี่ย
ภาษาเงินซ้ำนี่สิมาแลกกับศักดิ์ศรี ซุ้มกระเทยบ่มีหีจังเป็นกูใจให้
ป้าติเธอ ว่ามันกูสุดละติบันหันน่ะ
ตี สิเอาหยังกับว่ามาตัว
ป้าติเธอมาเงี้ยกับหมดสิมาเงี้ยกับมนขี่
สูมันเท่าสูมันจะไปยอมมัน
สิมาขี่ที่สำลูกสายต้น สร้างว่าจะไอายคนกระเทยทินเมืองบ้านน้องข้อนี่แม่นบ่เพื่อนสาว เฮ้น่ะมาดู กระมวลทิพย์ เจ้าน่ะ ท่านแน่จริง ป่าเสียวันเลยพดมึงดูมันก็เป็นกระเทยกันป่าเลย
มันบอกคอยป่าเจ้าโอ้ยมันบอกเจ้าป่าคอย
ใจบ่
ป่าเลย
ใจบ่
ป้ากูกะสิป้านี่แหละสาผัวบ่ดี
ป่าเลย
เอาเอาเอา
อิหยัง
ซีดีอยู่
ก็ได้
ว้าย
อีเจบุญยิ่งอีน้ำหวาน ซุ้มสูเบิดสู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  สูมาสิแตกแดกปอดอยู่เฮือนกู แล้วยังบ่หูจักคุณค่าคำเข่าสู่ข้ามที่ล่องคอสู่ลงไป สูกับพากันหนีหนีจากเฮือนของกู
เฮ้ยเงี้ยเจ้าของพันนะเฮ้ย เฮียนกระเทยโว้ย
สร้างดินบ่ค่าข้อมันตายเนี่ยกูศูนย์มา
บักบังก่อน กูก็คิดอยู่ดอก ว่ามึงน่ะมาอยู่น้ำลูกกูนี่นอนห้องเดียวกันกับลูกกูสนิทสนมกันป่านนี่ บัดได้แท้ อยากเป็นลูกสะใภ้ของกู เฮ้ยนี่มันบ่เบิ่งหนังหนาเจ้าของ กูนี่รับบ่ได้ลูกสะใภ้อัปปี ซุ่มกระเทยนี่ยังดี จังใดจังเอาซอน
มีหีอยู่หูขี่นี่เดี๋ยวมองมันเดียน
บักมังกรมันแปลงร่าง เป็นผู้หญิงกูละนาย ตายแล้วเกิดกะยาพอแนวนี้กูบ่เอา คนเอาของหนีจากบ้านอย่ามาอยู่ให้กูเห็น ขีดเส้นตายกันเลยมูกระเทยผีบ้า
หยุดหยุดเดี๋ยวนี้ บทจริง อีน้ำหวานกูจัดการมันเอง อีขมทิพ อีดาพึ่งมึงเฮ้ยอีพ่อไง อีว่าไม่หี ปาติโตเขามา